ครับตอนนี้นะครับผมก็จะมาเอา G Superstar บวก7กับ GA บวก7มารวมกันนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับว่าผมจะได้อะไร โอเค กดเลย ลูกข่างเหรอ คือเพื่อนผมก็ได้ลูกข่างแต่ก็ สำหรับผมถือว่าดีอะผมจะเอาไปอัพด้วย ผมจะเอาไปอัพแล้วก็สุ่มออฟนะครับ เพราะว่า ไอออฟเนี้ยมันใช้ได้สำหรับ map นั้น map เดียว map สมรภูมิ แต่ว่าผมจะได้ map อื่นด้วยไง ใช่ไหมล่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ทุยไม่ใช่นะ เอาละครับ คราวนี้ก็จะเป็นการรวมซูเปอร์สตาร์บวก7กับ A บวก7อีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ผมเดาว่าอาจจะได้ลูกข่างก็ได้เพราะว่าเพื่อนผมก็ได้มาเยอะแล้วลูกข่าง เพื่อนผมได้มา5อันน่ะ ผมไม่เข้าใจจะเอาแบบธรรมดาเข้ามาใส่เพื่ออะไร GM ในเมื่อมันเป็นอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์อัปเกรดจี้ไปแล้วอ่ะ มันกลายเป็นคริสตัลไปแล้วอ่ะ แต่ว่าเอาของธรรมดามาทำไมแล้ว ถ้าได้ของธรรมดามาคิดเหรอว่าใครจะใช้ คิดเหรอว่าใครจะใช้ในเมื่อมันมีของที่ดีกว่า GM ไม่รู้ว่าคิดอะไรอ่ะ แล้วปรับเปอร์เซ็นต์ให้มัน drop ยากมากๆ ผมถ้าใครต้องการจี้ที่อยู่ในอีเวนต์จี้2จี้นั้นน่ะ ผมบอกเลยว่ามันได้ยากมาก ถ้าใครไม่ต้องการก็เล่นๆไปเลย แต่ถ้าใครต้องการก็ ดูทุนตัวเองนิดนึงนะครับ สำหรับผมนี่ก็เสียไปเยอะแล้วนะครับ ผมเสีย GA กับ GB ไปเยอะมาก GA บวกด้วยนะครับ แต่ก็ได้ GS มาบานอ่ะ ดูดิ 40-50 อันแล้วมั้ง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มต่อเรื่อยๆ แล้วก็อัพเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผม <laughs> ต้องหา G มาอัพก่อน โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ที่ผมจะเอา G Superstar เนี่ย มารวมกับ GA บวก7เนี่ย โอเคครับ คราวนี้ผมขอนะครับ ผมขออะไรที่มันดีๆนะครับ ถ้าผมไม่ได้นะครับ ผมก็จะไม่ได้นะครับ โอเคครับ ดูซ้ำ <laughs> โอเค ถือว่าได้อยู่ นี่นะ ผมเอาไปอัพแล้วนะใน SG เนี่ย <laughs> เพราะว่าผมจะเอาไปทำเป็น S บวกแล้วก็ นั่นแหละฮะ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ โอเค ได้ลูกข่างมาก็ดีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบกันแค่นี้ครับ โอเค บายครับ